การเวียนว่ายตายเกิดมีจริง ผลการปฏิบัติธรรมของท่านในคืนนั้นทำให้เกิดสลดสังเวชใจในความเป็นมาแห่งการเวียนว่ายตายเกิดของตนดังนี้ จนถึงคืนวันดับนั้นถึงได้ตัดสินใจกันลงได้ด้วยความประจักษ์ใจ หายสงสัยทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องภพเรื่องชาติเรื่องความเกิดแก่เจ็บตายเรื่องกิเลสตัณหาอาสวะทุกประเภทได้ขาดกระเด็นออกไปจากใจในคืนวันนั้น ใจได้เปิดเผยโลกธาตุให้เห็นอย่างชัดเจน เกิดความสลดสังเวชน้ำตาร่วงตลอดคืน ในคืนนั้นไม่ได้หลับได้นอนเลยเพราะสลดสังเวชความเป็นมาของตน สลดสังเวชเรื่องความเกิดแก่เจ็บตายเพราะอำนาจแห่งกิเลสมันวางเชื้อแห่งกองทุกข์ฝังใจไว้ ไปเกิดในภพนั้นชาตินี้มีแต่แบกกองทุกข์หามกองทุกข์ไม่มีเวลาปล่อยวาง จนกระทั่งถึงตายไปแล้วก็แบกอีกแบกอีก คำว่าแบกก็คือ เข้าสู่ภพใดชาติใดจะมีสุขมากน้อยทุกข์ต้องเจือปนไปอยู่นั่นแล จึงได้เห็นโทษเกิดความสลดสังเวชแล้วก็ไม่เห็นคุณค่าแห่งจิตใจ ซึ่งแต่ก่อนไม่เคยคิดว่าจิตใจจะมีคุณค่ามหัศจรรย์ถึงขนาดนั้น การไม่นอนในคืนนั้นเพราะความเห็นโทษอย่างถึงใจ และความเห็นคุณอย่างถึงจิตถึงธรรม ในตอนท้ายแห่งความละเอียดอ่อนของจิต เราก็เห็นว่าอวิชชาเป็นของดีและประเสริฐไปอย่างสนิทติดจมไปพักหนึ่ง หลงอวิชชาอยู่เป็นเวลาแปดเดือนไม่เคยลืม เพราะรักสงวนอวิชชาซึ่งเป็นตัวผ่องใส ตัวสง่าผ่าเผยตัวองอาจกล้าหาญ จึงรักสงวนอยู่นั้นเสีย ทั้งๆที่สติปัญญาก็มีเต็มภูมิแต่ไม่นำมาใช้กับอวิชชาในขณะนั้น เมื่อเวลาได้นำสติปัญญาหันกลับมาใช้กับอวิชชาอย่างเต็มภูมิ เรื่องอวิชชาจึงแตกกระจายลงไป ถึงได้เห็นความอัศจรรย์ขึ้นมาภายในจิตใจ นั่นแหละจึงเป็นความอัศจรรย์อย่างแท้จริง ไม่อัศจรรย์แบบจอมปลอมดังที่เป็นมา เรื่องการเกิดตายของคนแต่ละคนละคนนี้ ท่านเคยเล่าให้ศิษย์พระเณรฟัง อย่างถึงใจ เพื่อให้เห็นทุกข์เห็นโทษของการเกิด และรีบเร่งขวนขวาย สร้างคุณงามความดีใส่ตนให้มาก ดังนี้ การเกิดการตายนี้ เกิดตายทับถมกันมานี้ สักเท่าไรเท่าไร แต่ละศพแต่ละคนละคน มันรู้ไปหมด เวลามันรู้นะ เอาให้มันจริงๆจังๆ อย่างนี้เลยนะ มันจึงขยะแขยง โห มันผ่านของมันออก แล้วมันก็ยังขยะแขยงอยู่นะ โถ แต่เวลามันจมอยู่ มันไม่ขยะแขยงนะ ยืนอยู่อย่างนี้ เวลามันผ่านออกมาแล้ว มันถึงได้เห็นโทษของมัน ขยะแขยงนะ คนหนึ่ง สัตว์ตัวหนึ่ง หนึ่งนี้ถ้าไม่มีบุญ ไม่มีกุศลแล้ว ไม่มีความหมายเลย วนเวียนตายเกิด ตายสูง ตายต่ำ ตายเกิดอยู่อย่างนั้นตลอด ตลอดมากี่กับกี่กัน คนหนึ่งคนหนึ่งนี้ เอามากอง ประเทศไทยนี้ไม่พอกอง ศพของคนคนหนึ่ง ที่ตายเกิด ตายเกิด เป็นสัตว์ประเภทใดก็ตาม มารวมกันนี้ เพียงคนคนเดียวเท่านั้น ทั่วประเทศไทยเรานี้ หาที่กองศพไม่มี นานขนาดไหน กี่กับกี่กัน ที่ตายเกิดตายทับกองกันอยู่นี้น่ะ เรียกว่า ตายกองกัน ล้วนแล้วตั้งแต่จิตนี้ออกไปร่างนั้นแล้ว เข้าสู่ร่างนี้ เข้าสู่ร่างไหน ก็ว่าเกิด ร่างไหนหมดสภาพก็ว่าตาย ว่าตาย ว่าเกิด ว่าตาย มันหักหมุนของมันอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา นี่ล่ะ วัฏวนวัฏจักร สิ่งที่มาแก้คืออะไร บุญกุศลเราสร้างมา น้องๆเท่าไหร่เท่าไหร่มารวมกัน แล้วค่อยแก้ไปแก้มา แก้มากเข้ามากเข้า บุญกุศลมีมากเข้า ความหนาแน่นของการแก้ก็หนาแน่นเข้า แน่นเข้า อันนี้ก็ค่อยจางไปจางไป ก็สว่างจ้าออก สว่างจ้าก็ดีดผึง ผึงเลยนี่ล่ะ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ มองดูหัวใจสัตว์โลกที่เขาไม่มีศาสนา คือเขาไม่ได้มองดูหัวใจเลย เขาดูแต่วัตถุเท่านั้น สลดสังเวช อดีตชาติเคยเป็นมา ความรู้เห็นประจักษ์ใจบนดอยธรรมเจดีย์นี้เอง ทำให้ท่านถึงกับน้ำตาร่วง ด้วยเหตุผลสองประการ ท่านเล่าไว้ดังนี้ ร่วงสองอย่าง ร่วงด้วยความสลดสังเวชภพชาติแห่งความเป็นมาของตนหนึ่ง เพราะความอัศจรรย์ในพระพุทธเจ้า สาวกทั้งหลายที่ท่านหลุดพ้นไปแล้ว ท่านก็เคยเป็นมาอย่างนี้หนึ่ง เราก็เป็นมาอย่างนี้ คราวนี้เป็นความอัศจรรย์ในวาระสุดท้าย ได้ทราบชัดเจนประจักษ์ใจ เพราะตัวพยานก็มีอยู่ภายในจิตนั้นแล้ว แต่ก่อนจิตเคยมีความเกี่ยวข้องพัวพันกับสิ่งใด บัดนี้ไม่มีสิ่งใดจะติดจะพัวพันอีกแล้ว เกิดความอัศจรรย์ในธรรมที่ปรากฏขึ้น โดยปราศจากสมมุติใดๆ เข้าไปเจือปนในจิตดวงนั้น ถึงกับทำให้เกิดความขวนขวายน้อย ไม่คิดจะสอนผู้หนึ่งผู้ใดได้ เพราะคิดในเวลานั้นว่า สอนใครก็ไม่ได้ ถ้าลงธรรมกับใจเป็นของอัศจรรย์ เหลือล้นถึงขนาดนี้แล้ว ไม่มีใครที่จะสามารถรู้ได้เห็นได้ในโลกอันนี้ เพราะเหลือกำลังสุดวิสัยที่จะรู้ได้ เบื้องต้นที่เป็นทั้งนี้ เพราะจิตยังไม่ได้คิดในแง่ต่างๆให้กว้างขวางออกไป ถึงปฏิปทาเครื่องดำเนิน จึงได้ย้อนกลับมาพิจารณาทบทวนกันอีก ทั้งฝ่ายเหตุ คือปฏิปทา ทั้งฝ่ายผลที่ปรากฏในปัจจุบันว่า ถ้าธรรมชาตินี้เป็นสิ่งสุดวิสัยที่คนอื่นๆจะรู้ได้แล้ว เราทำไมถึงรู้ได้ เราก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกับมนุษย์ทั่วๆไป เรารู้ได้เพราะเหตุใด ก็ย้อนเข้ามาหาปฏิปทาพิจารณากระจายออกไป จนได้ความชัดเจนว่า ถ้ามีปฏิปทาคือข้อปฏิบัติแล้ว ก็จะต้องได้รู้อย่างนี้